มาแนะนำค่ะ เขาเป็นขนมไข่เตาถ่านสูตรต้นตำรับจากสงขลา ความพิเศษอยู่ที่สิ่งนี้เลยค่ะทุกคน เขาจะบีบเนยเค็มนะไว้ตรงกลาง ส่วนตัวแป้งจะรสชาติหวานนิดๆค่ะ เข้ากันมาก แต่เขาจะอบด้วยเตาถ่านแบบนี้เลยค่ะ จะได้ความหอมของเตาถ่าน พออบเสร็จตัวแป้งด้านนอกจะกรอบๆค่ะ รสชาติหอมหวานค่ะ พอกัดเจอเนยเค็มก็คือเข้ากันมาก ลืมบอกว่าร้านชื่อ HAAB ตอนนี้เขามี สอง สาขาเลยค่ะ อันนี้เราเจอที่สาขาหน้าเอลวิสุกี้และอีกสาขาหนึ่งอยู่หน้าร้านอีจา ร้านหม่าล่าที่คนต่อคิวเยอะๆอะทุกคน ใครมาเดินเล่นแถวบรรทัดทองมาลองกันดูนะคะ หน้าร้านเป็นแบบนี้เลย อบสดใหม่ทุกอัน ไปลองกันดูนะ ใครชอบทานขนมไข่